สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้จะเอาน้ำยาอีกกลิ่นหนึ่งของ Tom Klark's มาให้ดูกันนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ย เป็นกลิ่นที่ถูกถอดออกจาก หน้าเว็บของ Tom Klark's เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> อายจังเลย มันเป็นกลิ่นที่แรไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เออ นั่นแหละ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มาดูเอ่อ flavor description กันก่อนแล้วกันนะครับ กลิ่นนี้คือกลิ่น opium นะ opium opium นะครับ หรือแปลง่ายๆคือฝิ่นนั่นเองนะครับ อืม Google Translate บอกว่า ฝิ่นของ Tom Klark's เนี่ย ไม่เหมือนสิ่งที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะครับ สเปกตรัมของรสชาตินั้นเหนียวแน่น และสมดุลมากจนตรงกับคำว่าฝิ่นนะครับ อืม แล้วก็ ความรู้สึกสงบและผ่อนคลายจะพัดพาคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ inhale หรือว่าครั้งแรกที่สูดดมนั่นแหละนะครับ ลักษณะของมันคือมันจะ dark นะครับ แล้วก็ติดดิน แล้วก็เป็นธรรมชาติ ทำให้นึกถึงภาพของการจิบวิสกี้ชั้นดี หน้าเตาผิงที่ลุกโชน โอ้ว้าว รสชาติละเอียดอ่อนและทรงพลังในเวลาเดียวกัน เชิญชวนให้คุณดื่มด่ำไปกับความอบอุ่น น้ำยาจะพาคุณไปสู่ความผ่อนคลายอย่างล้ำลึกที่สุด เป็นน้ำยาที่ all day ได้นะครับ ของ Tom Klark อืม นานไปนิดนึงครับ <laughs> เนื่องจาก YouTube เล่นผมนะ บอย YouTube ไว้ก่อนครับอ่าฮะ นั่นแหละ โอเค มาดูแพ็กเกจกันก่อนแล้วกันนะครับ ด้านบนแบบนี้นะ ด้านล่าง อึ๊บ แบบนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะ แล้วก็มาดูฉลากนะ ซึ่งมันแบบโคตรแรไปแล้วนะครับ เนื่องจากไม่มีแล้วนะครับ โอ้โห เพิ่งเห็นนะ อ๋อ อาจจะ สกรีนมาแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าเขียนมาว่า nic ศูนย์แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆคนนี้เป็น nic เก้านะครับ เริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ Tom Klark's นะครับ ก็เป็นรูปพ่อหนุ่มหนวดงาม ซึ่งแพ็กเกจมันดูแบบดูดีมากนะครับ เขาทำแบบคล้ายๆกระดาษเก่าๆอีกแล้วนะ แต่เป็นโทนแบบกระดาษขาวนะครับ แล้วก็นี่แหละนะ เขาบอกว่า นี่เป็น nic ศูนย์นะ มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้บอก ขวด หกสิบมิลลิลิตร นะครับ โอเค ไม่ใช่เขียนมือแล้วล่ะ เป็นฟอนต์ของการเขียนนั่นแหละนะครับ น่าจะแบบนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น Class A Liquid นะครับ Opium นะ แล้วก็อะไรเนี่ย ด้านล่าง ผมไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ โอเค Handcraft in Berlin นะครับ อืม เนื่องจากเขาเป็นน้ำยาเยอรมันนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าหมดอายุปีเอ่อเดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เป็น วี จี เจ็ดสิบ พี จี สามสิบ นะครับ นอกนั้นภาษาเยอรมันนะครับ ผมไม่สามารถอ่านได้นะครับ โอเค แตะดมแตะชิมกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อืม มีเสียงกุบกุบกุบกับ <laughs> ให้ได้ยิน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว สีแบบ อัมพันแบบวิสกี้มาเลยฮะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองชิมหน่อยครับ ดมหน่อยนะ โอ้โห อือหือ โคตรดีอ่ะ อืม อือหือ อืม โอ้โห คุณเอ๋ย อืม อือหือ โอ้โห เดี๋ยวผมขอดมจากขวดแล้วกันครับ แบบทำไมมันขนาดนี้วะเนี่ย อือหือ โอ้ย อืม ตอนนี้นะครับ ผมเดาว่าที่เขาถอดอ่ะ น่าจะเนื่องจากการตั้งชื่อกลิ่นของเขานั่นแหละ มันดูแบบสองแง่สองงามยังไงไม่รู้นะครับ แล้วมันก็ทำให้แบบ ผมว่าอาจจะทำให้แบบ Product เขามันดูมีปัญหานิดนึงนะ ว่าแบบตั้งชื่อกลิ่นแบบฝิ่นเลยเหรอ ซึ่งมันแบบชิมแล้วแบบ อืม มันเข้ม แล้วมันก็แบบ อืม วิสกี้นิดๆจริงๆ อืม โอ้โห มันน่าดื่มด่ำมากครับ จริงๆ โอเค วันนี้ใช้กับ เอ่อ Le Concorde อีกแล้วครับ เนื่องจากจะเปิดหนึ่งรูนะครับ เพราะเป็นน้ำยานิกเก้าเนาะ ก็ บิวสุดฮอตของช่องนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวน้ำยามันเยิ้มตรงนี้ อึ๊บ เดี๋ยวนะ ด้านไหนจะไม่เยิ้ม โอเค ด้านนี้ อึ๊บ โอ้โห สีก็สวยงามเนาะ โอ้ย ผมเสียดายแทนคนที่ไม่ได้ลองจังเลยอะ โอ้โห กลิ่นนี้คือ ผมว่าดีงามมากแฮะ บ้าจริงๆ แล้วแบบ ดันถอดกลิ่นนี้ออกเนี่ยนะ กลิ่นดีขนาดนี้เนี่ยนะ จริงๆเขามีกลิ่นมาแทนแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มานะ กลิ่นมาแทนโปรไฟล์เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ส่องเลยนะ เนื่องเนื่องจากแบบเราไม่ได้เนาะ อืม อืม หืม อืม พระเจ้า อร่อย โอ้โห อืม ดมอีกทีครับ บ้าจริงๆ คล้ายๆไส้กรอก รมควันก็คล้ายนะ เข้าใจเปรียบเทียบจริงๆ เอ๊บ อ่ะ พรามสำลีที่ไฟ ห้า วัตต์นะครับ โอ้ย ไม่ขึ้นเลยอ่ะ คือรีบเนี่ยอยากลองมากแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือแค่เทสก็แบบ โอ้ย อืม นี่นะครับ ไฟ ห้า วัตต์นะ กดปล่อย กดปล่อยนะ โอ้ย เอ้ย ผมว่ามันคล้ายๆแบบกลิ่นแบบ พระเจ้า มันคล้ายๆของกินอ่ะ คือโดยกลิ่นนะครับ มันคล้ายๆแบบ ไส้กรอกลมควันก็คล้ายนะ มัน มันคล้ายได้ไงวะเนี่ย เออ ไม่รู้นะ แต่มันเข้มมากนะครับ แล้วก็แบบ อืม มันทำให้นึกถึงอะไรที่แบบ อืม ของกินอร่อยๆอ่ะ เออ โอเค เพิ่มมาเป็นไฟ สิบสี่จุดห้า วัตต์นะครับ มีทริคอะไรหรือเปล่าในการเพิ่ม ไม่มีครับ เนื่องจาก เอ็ม สอง ของกล่องตั้งไว้เท่านี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แล้วก็กดมันมาเท่านี้ มันตั้งไว้เท่านี้ก็ ก็พามันที่เท่านี้แหละ เหตุผลสิ้นคิดมั้ย อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวไกลกับผมพอสมควรนะครับ ห่างเป็นฟุตเหมือนกันนะ ที่คุณเห็นเหมือนใกล้ๆเนี่ย แต่จริงๆมันไกลจากผมนะ เนื่องจากผมต้องใกล้ไมค์ไว้ก่อนนะครับ โอ้ยเดี๋ยว โอเค ไฟประมาณนี้ อืม นี่นะ ไฟที่จะใช้นะครับ ไม่ได้ดูดีแค่ในจอนะ ผมว่ากลิ่นตอนนี้มันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเยิ้มจะเยิ้ม เออ ผมต้องชโลม ชโลมโอริงแล้วล่ะ เออ อ่ะ มาชโลม top cap นิดหนึ่งนะครับ น้ำยาจะเยิ้ม อือหือ อืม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  กลิ่นมันคล้ายๆของกินจริงๆนะครับ คล้ายๆแบบไส้กรอกลมควันจริงๆ อืม อือหือ นาทีนี้คือเสียดายมากที่ต้องเอาแบบน้ำยาดีๆมันมาพรามสำลีแบบนี้นะครับ อึ๊บ นี่ใช้ไฟเท่านี้นะครับ เฮ้ย ทำไมมัน มันน้อยจัง เดี๋ยวขอเพิ่มไฟนิดนึงสิ เออ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ม ห้า เซตไว้เท่าไหร่ บ้า เอ็ม ห้า สี่สิบ วัตต์ได้ไงเนี่ย เอาใหม่ครับ เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เพิ่มมาเป็นประมาณนี้แล้วกัน อืม ก็ยังไม่ขึ้นอีกหรอ อีกนิดนึงครับ เพิ่มไฟหน่อย เยอะไป บ้าละกล่องผม เดี๋ยวนะ ผมควรจะ play safe ที่ประมาณเท่านี้แล้วกัน เออ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์แล้วครับ นี่ sweet spot ของผมนะครับ โอ้ย ลองแล้วนะ อื้อหือ โอ้ยมันละมุนมากครับ มันกลมกล่อมมาก เออมันเป็นกลิ่นที่อธิบายยากจังเลย แต่มันมันดีงามมากครับ แล้วก็ในผมว่าเป็นกลิ่น all day ที่ โอ้ย มันหอมอ่ะ อืม มันเป็นการลักษณะจริงๆครับ ลักษณะคือ คือมัน มัน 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 dark แล้วก็ natural เออ เออ มัน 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 มันชวนให้เพลิดเพลินจังเลย อืม มันเหมือนแบบ เอ้ย มันเหมือน มันเหมือนสเต็กก็เหมือนอ่ะ เออ มัน มันเป็นกลิ่นแบบ ผมว่ามัน มัน มันเป็นกลิ่นควันที่มีเสน่ห์ของเขาอีกกลิ่นหนึ่งเลยอ่ะ โอ้โห แย่ละ อืม แล้วคือมันไม่มีแล้ว <laughs> แล้วมันดี คือทำไมเนี่ย ทำไมถอด น่าจะเพราะชื่อจริงๆครับ น่าจะเพราะชื่อเขาจริงๆที่แบบ Opium นะ น่าจะชื่อฝิ่นจริงๆ แต่มันฟินมากครับ มันเป็นกลิ่นที่ฟินมาก มันเป็นกลิ่นแบบ อืม คล้ายๆแบบสเต็กก็คล้ายนะ เออ ในกลิ่นของแบบรมควันนะ คือ smoky smoky มัน มัน เออ มันเป็นกลิ่นควันหอมๆ กลิ่นไม้หอมๆ ไม่ใช่กลิ่นไม้ กลิ่นควัน โอ้ย ทำไมเขาทำได้ขนาดนี้เนี่ย บ้าจริงๆ โอ้ย มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่น เอ่อ มะนาวนิดหนึ่ง นิดเดียวนะครับ แล้วนอกนั้นมันก็เป็น เอ่อ อันนี้ต้องออก ออกตัวก่อน คือโดยส่วนตัวเนี่ย มีความรู้สึกว่าอาหารน่ะจะอร่อยเมื่อ เมื่อใส่มะนาวด้วย <laughs> เช่นข้าวผัด เช่นผัดไทย เออ หรือสเต็ก สเต็กใส่วะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เออ แต่มันให้กลิ่นแบบ มันมีมะนาวนิดนึงอ่ะ อืม แล้วก็ smoky มากอ่ะ มัน มันแบบกลิ่นเหมือนรมควันนะครับ อืม โอ้โห บ้าจริงมันดีจริงๆครับ อธิบายยากมากนะกลิ่นเขา เออแต่มันคล้ายแบบไส้กรอกรมควันก็คล้ายคล้ายแบบสเต็ก สเต็กต้องแบบเออ แบบดำเมี่ยมมาเลยอะแล้วก็มาข้างในแบบฉ่ำๆอะกลิ่นนะกลิ่นนะกลิ่นกลิ่นกลิ่นไม่ไหม้กลิ่นแบบ กลิ่นแบบสโมกี้อะอืม โอ้ย เอ้ยผมงงจริงกลิ่นนี้ผมไม่รู้ว่าจะจัดไว้ในในประเภทไหนนะ ผลไม้เหรอไม่ใช่แน่ ขนมก็ไม่ใช่อีกยาสูบก็ไม่ใช่อีก เออมิน่านะครับเขาถึงตั้งชื่อกลิ่นว่าว่าฝิ่นนะ เออมันมันมัน โอ้โหมันมันตั้งแต่มัน มันติดมันติดจมูกมากมันเป็นกลิ่นที่ดีมากครับ โอ้โห ผมเสียดายมากนะครับที่กลิ่นนี้ถูกถอดออก คือผมได้มาทั้งหมดสิบสามกลิ่น แล้วผมก็ทำคลิปกลิ่นนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนื่องจากว่า เออ มันขาดตอนนะครับผมทำถึงกลิ่นเมนทอนแล้วแล้ว YouTube เล่นผมนะผมก็เลยต้องหนีตายไป TikTok ต้องไล่ร่ายนิดนึงนะครับ แล้วทีเนี้ยเอ่อช่วงนั้นน่ะผมก็คุยกับทาง Tom Klark's ว่า เอ่อผมขอปั้นช่อง TikTok ก่อน อืม ถ้ามันถ้ามันรุ่งแล้วเดี๋ยวผมผมก็จะ ค่อยอัพแล้วกันนะเขาก็บอกอืมโอเคไม่มีปัญหา เออ กลายเป็นว่า สุดท้ายมันต้อง YouTube อ่ะเออมันก็เลย YouTube ครับไม่ใช่อะไรหาทางรอดใน YouTube เจอแล้วนะ ก็เลยต้อง YouTube จริงๆกลิ่นนี้มันควรจะถูกคั่นด้วยตั้งแต่กลิ่นไหนผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่ที่ผมไม่ได้ทำคลิปของเขานะ เลย ระหว่างนั้นน่ะน้ำยาตัวนี้เลยถูกถอดออกมาก่อนซึ่งอืม ถ้าถามว่าน้ำยา Tom Klark's กลิ่นไหนคือกลิ่นที่แบบเอาแบบวิเศษสุดเลยนะสำหรับผมอะคือ Elysium ตอนนั้นผมยังไม่ได้ลองกลิ่นนี้ พอลองกลิ่นนี้เข้าไปนี่คือแบบ มัน มันสูสีเลยแหละมัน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 บอกยากเลยว่าว่ากลิ่นไหนคือกลิ่นที่ ที่ผมชอบที่สุดละกันเออของเขานะ ซึ่งมัน มันมีสไตล์เหลือเกินอ่ะแล้วมันมันมีกลิ่นควันที่ผมชื่นชมชื่นชอบ มันถูกจริตผมมากอ่ะเออมัน โอ้ย แล้วเขาถอดออกอ่ะ โอ้โห มาพูดให้ฟังแล้วกันเนาะคือ เขาไม่น่าจะทำแล้วจริงๆเพราะว่าเขามีกลิ่นใหม่มาแทนแล้วนะครับ ไม่ใช่มาแทนหรอกเขาถอดกลิ่นนั้นเขาถอดกลิ่น Opium นี้ออกนะครับแต่เขาถอดเออเขามีกลิ่นคริสต์มาสมาแทนนะครับ ซึ่งผมไม่น่าจะได้ลอง <laughs> สงสารนะคือไม่ใช่อะไรครับตอนนี้คือคน คนที่เอามาให้ผมอ่ะเขาเขาทำธุรกิจทางนู้นแล้วเขาก็ไม่น่าจะได้มาบ่อยเหมือนเมื่อก่อนเออก็เลยคิดว่าไม่น่าจะได้ลองแล้วอือฮึ บ้าบอมาก <laughs> มันเป็นกลิ่นที่ทำให้ผมกระดีกระดาได้จริงๆมันเป็นกลิ่นที่แบบเออผมไม่เซื่องซึมกับการทำคลิปของเขาอ่ะ คือกลิ่นอื่นนี่แบบมันอธิบายยากอะมันมันอาจจะเกินความสามารถของของคนที่แบบช่องที่แบบ แยกกลิ่นได้ได้แย่เหลือเกินนะนะเออ โอ้แต่กลิ่นนี้นี่คืออืมมันดีงามสุดๆไปเลย โอ้ยตั้งแต่ฉลากก็แบบฉลากมันมันสวยนะ จริงๆผมไม่ผมเป็นคนไม่ชอบสีเขียวนะครับแต่สีเขียวของเขามันมันดูมันดูมันดูโอเคอะ เออพอมาอยู่ด้วยกันกับสีขาวแล้วก็สีดำนะครับสีขาวมันก็ไม่ใช่ขาวแบบ เหมือนกระดาษ เอ สี่ นะครับมันเป็นมันเป็นขาวที่ถูกทำให้เก่านะครับ แล้วก็เนี่ยไอ้เจ้าลักษณะฟอนต์ที่ทำเหมือนแบบ เหมือนตัวพิมพ์ดีดนะครับ คือแบบเนี่ยมันมี texture อยู่ในอยู่ในฟอนต์เนี่ยมัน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 มีเสน่ห์มากนะสำหรับสำหรับผมนะครับ เหมือนการการพิมพ์การปั๊มอะไรอย่างนั้นอะ กระดาษเก่าๆ แล้วก็ ฟอนต์ที่แบบ เออเขาเรียกทิ้งๆนะครับในทางศิลปะจะเรียกกันแบบนั้นนะครับ แบบดูแต่มันดูมีสไตล์มากนะครับแล้วก็แบบเออการใช้ฟอนต์ที่ลงตัวนะฟอนต์เยอะมากนะฟอนต์ไม่เหมือนกันด้วยนะหลากหลายแต่พอมาอยู่ด้วยกันก็ มันถูกคุมโทนด้วย ด้วยสีด้วยแหละนะแล้วก็จะมีเนี่ยเจ้าใบเขียวๆเขามีอะไรเนี่ย รูปอะไรของเขาเนี่ยสีเขียวข้างล่างนะ background เนี่ย ใบไม้นะครับ อืม เอ้ยมัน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 ลงตัวตั้งแต่แพ็ค packaging จนแบบจนถึงกลิ่นอะ คือต้องบอกเป็นโทนโดยรวม ไอ้เจ้า flavor description เขาไม่หลอกลวงครับ flavor description เขาเขาตรงมากนะ คือมัน มันให้ feel ที่ผ่อนคลายนะส่วนการจิบวิสกี้ชั้นดีหน้าเตาผิงที่ลุกโชนเนี่ยผมว่ามัน ผมไม่อินนะ <laughs> เนื่องจากบ้านเรามันเมืองร้อนใช่ไหมครับแต่ว่า เออเอ้ยมันมีกลิ่นวิสกี้เหรอเดี๋ยวอีกทีดิ ไม่ใช่ หรือใช่ก็ไม่รู้นะ ผมไม่ดื่มมา ไม่อยากบอกเลยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวรู้อายุนะครับ แต่ผมไม่ดื่มนานแล้ว เออ แต่มัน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 ได้นะ มันได้นะ มันเป็นกลิ่นทำนองนั้นนะ เป็นกลิ่นที่แมนโคตรๆแล้วแบบอร่อยโคตรๆอร่อยนี่ในที่นี้หมายถึง ถ้าคุณนึกถึงของกินอะไรที่อร่อยอร่อยอ่ะ ผมว่าพอพอมีควันกลิ่นควันเนี่ยมันทำให้แบบเจริญอาหารอะ เออ ไม่รู้เป็นเหมือนผมหรือเปล่า คือถ้าสมมติชอบ อ่า sausage ชอบไส้กรอกใช่ไหม ผมก็ชอบเป็น smoky sausage เออ ซึ่งอันเนี้ยมันมันมีกลิ่นกลิ่นของควันอะ เออเขาทำได้ยังไงไม่รู้นะ คือมันออกมาตามที่เขาบอกจริง คือมันมัน dark อะ แล้วมันก็ earthy and natural นะครับ ซึ่ง natural นะ ซึ่งแบบ เอ้ย มัน มัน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 เป็นธรรมชาติของของกินที่มันอร่อยอะ ผมอธิบายไม่ถูกนะ มันมีมันมีเหมือนกลิ่น อืมอธิบายไม่ถูก โอ้โห โอเค flavor description ประโยคแรกเขาเลยนะ Unlike anything you have known before เออ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนสิ่งที่คุณเคยรู้จักมาก่อน จริงๆ เออ มันเป็นกลิ่นที่ที่ที่ไม่เคยเจออะ คือจะบอกว่า Elysium มีกลิ่นควัน ก็ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ควันแบบนี้ ผมว่าผมว่าเขาเขาพิสดารในการในการทำควันขึ้นมาแหละ ผมเคยถามพี่ต้องนะครับ พี่เอ่อทาง Phoenix Vapor นะครับ ว่าแบบเขาใส่กลิ่นควันยังไง พี่ต้องก็บอกวิธีทำมาคร่าวๆนะ แต่ผมว่าเจ้าเนี้ยไอ้เจ้ากลิ่น opium ก็เนี่ยนะ มันสลับซับซ้อนกว่านั้น คือ เออสมมุติ ขนมขนมไทยมีอบควันเทียนใช่ไหม คือไอ้เจ้า smoky เนี่ย ของเขาอ่ะมันมันวิเศษ คือกลิ่นของเขามันไม่ใช่อบควันเทียน มันไม่ใช่ควันเทียนอ่ะ มันไม่ใช่กลิ่นนั้นอ่ะ มันเป็นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กาบมะพร้าวเผาเหรอ แล้วก็แล้วก็ทำให้มันเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยกลิ่นกลิ่นควันก็มันเข้มมากอ่ะ มันคละคลุ้งสุดๆอ่ะ เออ โอ้ย โอ้ ผมผมอธิบายไม่ถูกจริงๆ แต่มันอร่อยอ่ะ อร่อยมาก มันเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์สุดๆเลยครับ โคตรแมนเลย เสียดายเสียดายที่เขา ที่เขาถอด ถอด กลิ่นนี้ออกอ่ะเอออืมผมผมผมได้ได้กลิ่นของเหมือนเหมือนมะนาวอ่ะ เหมือนเลมอนอ่ะเหมือน lime อะไรนิดๆนะครับ เออ แล้วมันอาจจะเป็น มันเป็นกลิ่น dark dark จริงๆอ่ะอธิบายไม่ถูก เหมือนมี smoky อ่ะมันมันเหมือน smoky lime กับอะไรอีกตรงกลางอีกอะที่มันมา blend อะแล้วมันมันหอมมากอะเออ ให้ตายดิมันเป็นกลิ่นที่วางยากมาก มีเสน่ห์ทุกคำที่ที่ได้ได้ลองชิมได้ได้ลิ้มรสชาติจริงๆครับ โอ้ย โอ้แล้วมันก็แบบที่เขาบอกจริงๆนะคือความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย เออมัน มันเหมือนของกินอร่อยๆอ่ะอืมเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ผมว่า โคตรเท่เลยอ่ะเท่มาก หอมมาก อ้ออธิบายก่อน ความหวานของกลิ่นนี้ผม ผมกลับรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความหวานกว่าน้ำยาของเขาหลายๆกลิ่น นะครับยิ่งถ้าซีรีส์ถ้าเทียบกับซีรีส์ Sawyer นี่กลิ่นนี้นี่เป็นน้ำยา หวานเลยแต่ก็ไม่ไม่หวานถึง Spartan Vanilla Custard นะครับ <laughs> โอ้ย ตอนเทียบกับสปาร์ตันแล้วต้องมีคนมาแบบ สปาร์ตันวานิลาคัสตาร์ดสำหรับผมหวานจริงๆนะครับ เรา เราอาจจะไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันจริงๆก็ได้ ผมคุ้นๆว่าน้องน้องคนนั้นบอกว่าเออพี่มาจากคนละเซิร์ฟกับผมแน่ๆเลย โอ้คนละเซิร์ฟแล้วล่ะเพราะว่าวานิลาคัสตาร์ดมันหวานนะสำหรับผมอะ ถ้าเทียบกับ Tom Klark's นะครับเออ โอ้ย ผมมีความคิดชั่วๆเลยตอนนี้ <laughs> คือผม ผมอยากให้คนไทยทำน้ำยากลิ่นประมาณเนี้ย เออความคิดไม่ดีเกิดขึ้นในหัวเลยว่าทำยังไงจะจะได้กลิ่นแบบนี้ออกมา บ้าจริงๆทำได้ยังไงไม่รู้ ผมว่า เอาจริงๆนะ <coughs> โทษทีครับ มันค่อนข้างจะลึกลึกเกินความสามารถของคนทดสอบน้ำยาแบบผมแล้วล่ะ ผมว่ามันต้องมันต้องคือคนที่ควรจะต้องลองน้ำยาของ Tom Klark's เนี่ยเอาจริงๆควรจะเป็น คนที่ผสมน้ำยา เออ แต่ ผมว่า กลิ่นกลิ่นนี้ของเขาไม่น่าจะหาสูตรได้นะ ไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่านะ คือคือคนที่ คือถ้าคุณคิดจะลองผสมน้ำยา มันจะมี เอ่อ ไอ จี ของรัสเซียครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือเขาจะบอกมาเลยว่าคุณจะต้องใช้กลิ่น หัวกลิ่นยี่ห้ออะไร มีกลิ่นอะไรบ้าง ใส่ เอ่ออัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ อะไรประมาณนั้นอะแต่แต่กลิ่นเนี้ยผมว่าอืม คนน่าจะได้ลองเยอะ ไอ้คนน่าจะได้ลองน้อยสิ พอคนน่าจะได้ลองน้อยเนี่ยมันน่าจะยิ่งทำให้แบบไปกันใหญ่อะหาไม่น่าจะหาสูตรพวกนี้เจอ ผมยอมจริงๆ อร่อยมาก โอ้โห แล้วเป็นกลิ่นปิดที่ โอ้ เป็นคลิปปิดของน้ำยา Tom Klark's ที่สวยงามมากสำหรับผมนะ คือผมโคตรประทับใจเลย แล้วก็ดันไม่มีแล้วอีกแล้วด้วยนะ โอ้โห มันน่ามีกิจกรรมร่วมสนุกแบ่งไปให้ชิมจังเลย ให้ตายสิ โคตรดีครับ แต่หาไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะพูดทำไมใช่ป่ะ เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่า ถ้าคุณเจอใครเขาปล่อย แล้วแบบหรือมือสองอะไรก็ได้นะ ผมว่ามันต้อง auction แล้วว่ะ ไอ้น้ำยา Opium ของของ Tom Klark's เนี่ยมัน คือถ้า มีใครเอามา auction เอามาเอามา bid กันอะ แล้วผมเห็นน่ะ ผมจะเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในคนที่ไปร่วม auction ด้วย มันดีจริงๆครับ จริงๆ อืม อื้อหือ มันโคตรลงตัวเลย กลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ flavor description ไม่ได้บอกเลย flavor description บอกแต่ว่า คุณลองแล้วคุณจะนึกถึงอะไร ซึ่ง ให้ตายดินมันดีจริงๆ มันมันมันเป็นแบบที่ flavor description พูดจริงๆ มันมันอร่อยมาก มันเป็นกลิ่นที่อร่อยมาก หวานน้อยสุดๆ นิกแน่นสุดๆ กลิ่น all day แต่จะบอกว่า all day เนี่ย ถ้าเทียบกับน้ำยาของเขาเองอะผมว่าเป็นกลิ่นที่ที่ชัด กลิ่นหนึ่งเลยนะ ชัดในที่นี้หมายถึงกลิ่นความเข้มของของกลิ่นนะครับ มันมันเข้มมาก มันตลบอบอวนมาก อยู่ในปาก อยู่ในแบบจมูก อยู่ในโพรง อยู่ในเพดาน อยู่ในแบบ ช่องปาก อยู่ในแบบโพรงจมูก มันอยู่อยู่ในพวกนั้นหมดเลยอ่ะ เออ แต่มัน กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ ผมว่าเราคุ้นเคยอ่ะ เราคุ้นเคยมันเป็นอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบอืมไม่รู้สิเออมัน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 ติดดินแบบเขาบอกนะ มันเหมือนถ้าคุณจะกินเนื้อย่างคุณก็ต้องแบบ ย่างปุ๊บแล้วแล้วกินเลยอ่ะคุณถึงจะได้กลิ่นของมันอ่ะซึ่งซึ่งไอ้เจ้าน้ำยาตัวเนี้ยมันมันเป็นกลิ่นที่แบบ มันเหมือนมันเหมือนมีความแบบ สดใหม่ของอาหารอยู่ตลอดเวลาเหมือนอาหารที่แบบ เพิ่งออกมาจากเตาอะครับเออมัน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 หอมมากอ่ะอืม โอ้ ยอมยอมยอมทำได้ยังไงไม่รู้ครับ ยอมจริงๆกลิ่นนี้นี่แบบ โอ้ยผมนับถือจริงๆผมอดอมากผมแบบอืมคารวะจริงๆครับ สุดๆโอ้เวลาจะหมด <laughs> ครึ่งชั่วโมงไม่พอเหรอเนี่ย ไม่รู้แหละ มีโอกาส ยังไงก็ได้นะครับไปหาเลยกลิ่นนี้เด็ดจริงครับ ในฐานะคนที่แบบชอบน้ำยาหวานน้อย กลิ่นอ่อนๆนะครับกลิ่นนี้ต้องลองจริงๆโอเคไปแล้วครับเราไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ